แน่ครับกินเที่ยวนอนออนไลน์ครับก็อยู่ทางฝั่งประเทศลาวนะครับผมข้ามจาก กัมพูชานะครับก็มาสู่ลาวตอนใต้ที่จำปาสักนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปบ้านนากะสังนะ ก็ติดตามได้ครับทริปนี้คือทริปนอนบ้านนากะสังหาปลาแล้วก็ไปดูวิถีชีวิตคนลาวครับที่เมืองโขงผมตั้งใจว่าจะอยู่ที่นี่สัก3 วัน 2 คืนนะแล้วก็จะกลับมาใหม่เพื่อจะเข้าไปอำเภอรัตนคีรีนะแล้วก็จะไปกระแจะ ถ้าเวลาไม่พอผมก็จะขึ้นรถเมล์กลับเลยนะก็ปล่อยให้ดากับมีพี่เลยครับ ติดตามได้ครับก็รถไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวน้อยนะก็ สไตล์ผมมันก็ลุยแล้วนะก็ เป็นบรรยากาศที่ ผมชอบอ่ะนะร้อนๆเงี้ยลุยๆเงี้ยจริงๆมันไม่ต้องร้อนมากหรอกร้อนมากเมื่อวานก็ ไม่ดีนะแล้วก็ไปเจอเย็นเงี้ยมันก็รู้สึกทำให้แบบ ไข้ขึ้นอย่างเงี้ยนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ว่าก็ต้องดูแลตัวเองระหว่างการเดินทางด้วยผมก็แนะนำเพื่อนๆว่าเวลามาเที่ยวนะอย่าไปลุยมากครับมันไม่ดีต่อสุขภาพแต่ผมมันค่อนข้างลำบากมาตั้งแต่แรกแล้วไงนะมันก็เลยค่อนข้างจะชินชาแล้วก็ ดูกันยาวๆครับทีนี้ครับผมอยู่ที่น้ำตกคอนพะเพ็งนะครับวันนี้น้ำตก แดงมากครับเพราะว่าผมมาหน้าฝนครับแล้วก็น้ำในคอนพะเพ็งเป็นสีแดงครับโอ้โหแล้วก็แรง แรงมากครับแล้วก็ฝนกำลังตกปล่อยๆนะครับ ตรงนี้เป็นไฮไลท์ของคอนพะเพ็งครับปกติถ้าเป็นหน้าหนาวนะคนที่ไม่เคยมาผมจะบอกให้ฟังว่าตรงนี้จะเป็นสี ออกเขียวใสๆนะครับแล้วน้ำไม่เยอะจะเห็นโขดหินหรือว่าเห็น น้ำมันสวยกว่านี้อีกนะผมบอกได้เลยว่าคือถ้ามาหน้าไม่ใช่หน้าฝนอย่างเงี้ยจะเห็นน้ำเป็นสีเขียวใสแล้วก็เป็นเห็นแก่งหินอะไรมากมายแต่ถ้าเกิดมาหน้าฝนหรือน้ำหลากเนี่ยจะมองดูค่อนข้างน่ากลัวนะแรงมากๆครับ ผมเจอพ่อใหญ่สำเนียงด้วยความบังเอิญนะครับกำลังจะหาปลาที่น้ำตกคอนพะเพ็งครับกำลังเดือดเลย พ่อใหญ่จะเดินข้ามไปเก็บลอกนะที่อยู่ฝั่งนู้นนะจะมีลวดสลิง2 เส้น ที่ตรงนี้เลย แล้วก็ตรงนู้นก็จะมีอีกเดี๋ยวพ่อใหญ่ข้ามให้ดูแล้วเดี๋ยวผมจะให้กล้องกับพ่อใหญ่ติดตัวไปด้วยนะติดหน้าผากไปด้วยแล้วก็ดาก็จะอยู่ตรงนู้นในการถ่ายพ่อใหญ่ ข้ามไปเก็บอวน นี่ครับพ่อใหญ่สำเนียง พ่อใหญ่หันมองกล้องหน่อยครับ นี่ครับ เขามีอุปกรณ์ป้องกันด้วยนะมีสลิงมี อุปกรณ์ให้พร้อมเลยนะครับสำหรับการเดินทางเข้าไปกู้นะกู้รอบจะมีรอบเช้ากับรอบเย็นที่พ่อใหญ่ไปกู้นะครับนี่คือสลิงที่พ่อใหญ่ใช้ติดตัวเวลาข้ามแม่น้ำนะ นี่ครับ เห็นก็จะจ่ายเลย พ่อใหญ่ใส่ไหม ใส่นะ <laughs> เพื่อดูความปลอดภัยไม่ให้คนดูหลายคนใส่ปกติพ่อใหญ่บอกเขาไม่ใส่เพราะเขาขี้เกียจจะใส่เดี๋ยวไม่รู้ว่าใส่หรือเปล่านะแล้วก็กล้องตัวนี้ครับ ผมจะให้พ่อใหญ่ใส่หัวไปแล้วก็ไปถ่ายตอนที่กู้ปลานะครับที่อยู่ฝั่งด้านนู้นครับก็คงใช้เวลาประมาณสัก1 ชั่วโมงนะ นี่พ่อใหญ่กำลังสาธิตการใส่อยู่ ดูครับ
ถอดเสื้อ
ฮะ
ถอดเสื้อ
ถอดเสื้อดีกว่าพ่อใหญ่พี่ถอดเสื้อ ถอดเสื้อดีกว่า กางเกงไม่ต้องถอดนะพ่อใหญ่ กางเกงใส่ไว้อยู่โอเคถอดเสื้ออย่างเดียวโอเคครับ แต่ผมก็เอาของไว้ให้พ่อใหญ่ใส่โชว์แล้ว โอเค เรียบร้อยนะพ่อใหญ่นะแล้วตรงนี้ก็ทำยังไง safety ครับเพื่อให้ผู้คนที่จะเดินข้ามไปเนี่ยปลอดภัยจริงๆแล้วคนที่จะข้ามไม่ได้นะจะต้องให้ได้รับการอนุญาตจากทางการลาวก่อนไม่งั้นไม่ให้ข้ามนะพ่อใหญ่เนาะเจ้าหน้าที่เห็นเราว่าเลย ต้องแจ้งทางการลาวมาก่อนถึงจะได้ข้ามไปนะครับอันนี้พ่อใหญ่บอกผมจะขอข้ามพ่อใหญ่บอกว่าได้ครับผมเป็นไรไปพ่อใหญ่เดือดร้อนด้วยนะก็เลยไม่ข้ามนะก็เลยให้กล้องตรงนี้พ่อใหญ่ติดตัวไปนะเดี๋ยวจะให้พ่อใหญ่ติดหัวแล้วก็ลงไปถ่ายตอนที่กู้รอบกันแล้วกันโอเคแล้วพ่อใหญ่พร้อมนะพ่อใหญ่
พร้อมแล้ว
โอเคพ่อใหญ่พร้อมนะครับเดี๋ยวผมให้กล้องพ่อใหญ่ก่อนนะครับแล้วดูพ่อใหญ่เดินข้ามแม่น้ำ
อาได้ท็อปกินเที่ยวออนไลน์ครับ ผมให้ดูครอบครัวเราอีกหนึ่งครอบครัวครับเป็นครอบครัวพี่ผินพี่พรนะ เป็นญาติเพื่อนๆของพี่ตุ้ยครับอยากให้ดูบรรยากาศในบ้านนากะสังผมเดินทางมาถึงช่วงเวลาประมาณ 5:48 น.ครับหรือประมาณ 6 โมงครับ ให้ดูคนอื่นก่อนนะครับแล้วก็มื้อนี้ครับเป็นมื้อเย็นครับพี่ๆชวนผมทานข้าวด้วยนะก็จะทำแกงส้มให้ทานครับดูบรรยากาศที่บ้านนากะสังก่อนผมคิดว่าหลายๆคนคงไม่มีใครเห็นนะครับเพราะว่าที่นี่ไม่ได้อยู่ใกล้ประเทศไทยแล้วก็ยังเป็นวิถีชีวิตเดิมๆติดริมแม่น้ำโขงนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ผมจะไปหาปลากับพี่พร นะก็พี่พรจะพาไปดูปลาไปดูปลาที่พี่พรดักแล้วจะพาไปดูน้ำตกคาเมใช่ไหมครับพี่พร อันนี้คือพี่พรนะแนะนำให้รู้จักก่อนนี่คือพี่พร พี่ผินเสื้อเหลืองนู่นกำลังจะหุงข้าวให้ผมทานแล้วก็เป็นลูกสาวนะครับแล้วก็ จะทำแกงส้มให้ทานด้วย นะก็วันนี้โชคดีครับก็ มีพี่ๆ ก็คือมีพี่ๆมีน้ำใจครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกคนลาวมีน้ำใจนะ ก็นี่จริงๆแล้วก็คือเดี๋ยวพี่จะพาผมไปนอนที่ดอนเดชด้วยแล้วเช้าจะมารับผมที่ดอนเดชนะครับ ก็เพื่อนๆก็จะได้ติดตามผม แล้วก็ได้ดูคลิปวิดีโอการอยู่ที่บ้านนากะสังครับ เมืองโขงเป็นระยะเวลา3 วัน 2 คืนครับ ก็เดี๋ยวดูเขา ลูกสาวหลานพี่ผินทำกับข้าวให้เราดูด้วยนะครับ ว่าแกงส้มที่บ้านนากะสังที่เมืองโขงนี่เขาทำกันยังไงนะครับ อันแน่ทัวร์ครับยินดีเป็นสื่อกลางในการ พามาเที่ยวชมแล้ว ดูวิถีชีวิตชาวบ้านจริงๆนะครับ อย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าได้อรรถรสได้ feel ได้บรรยากาศครับ ก็เหมือนที่ผมไปบ้านพี่ตุ้ยนะคนที่ตามผมคลิปบ้านพี่ตุ้ยนะก็ติดตามบ้านพี่ผินพี่พรเหมือนกันนะครับ เพราะว่า พี่เขาเป็นเพื่อนกันเป็นญาติๆกันเนี่ยก็เลยทำให้แบบได้ feel นะได้อรรถรสผมมาชอบอย่างนี้อยู่แล้วนะก็เข้าทางผมเลยคนที่อยู่ ในฝรั่งเศสอเมริกาสวีเดนออสเตรเลียอะไรครับที่เป็นคนลาวก็ดูได้ครับ อันนี้คือชนบทที่ผมเข้ามาใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามคลิปกันยาวๆได้ครับกับอันแน่ทัวร์นะครับ โอเคครับ อันนี้คือปลากดนะที่พี่พรหามาได้ครับ ก็ ทำการสับแล้วโดยหลานพี่ผินนะก็เตรียมทำแกงส้ม มีอะไรอีกพี่
มี ใบบักขามอ่อนมีเกลือมีชูรสแล้วก็ อันนั้น ใบ ข้าวเหนียวใส่ลูกสตาร์ปะ
โอเคครับ
ซอยน้ำมะพร้าวไม่เรื่อยๆนะคะ
โอ้โห โอเค
ดูไม่ทันเลย
ครับแล้วก็มื้อนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากพี่เพนพี่พรนะครับโดยความติดต่อจากพี่ตุ้ยนะพี่ตุ้ยพี่แบ๊ะนะติดต่อ ญาติที่บ้านนากะสังให้ผมได้มาทานอาหารกันนะครับ ที่ ริมแม่น้ำโขงนะก็ดูบรรยากาศแบบกันเองกันเองครับ ก็มีลูกๆหลานๆของพี่เผงนะครับ มาทานกันก็ รู้สึกอบอุ่นนะครับ ก็มีทั้งข้าวสวยข้าวเจ้านะอ่ะให้เห็นกันเต็มๆนะ นี่ครับ ก็แกงก็มี ต้มเป็ดใบมะขาม ต้มส้ม ปลากดแล้วก็น้ำพริกปลาร้า ปิ้งนะผมตั้งชื่อเองแล้วก็มีผักต้ม นะ ที่เหลือก็คือหน้าที่กิน เพราะว่าชิมแล้วทุกอย่าง นี่ครับอ่างนี้จะกินไม่ได้ครับเอาไว้ล้างมือนะก่อนกินข้าว
ป้าไม่ยังไง
เดินทางไปกับอันแน่เอาทัวร์กับตาดาทัวร์ครับ ตอนนี้อยู่ที่ แม่น้ำโขง อยู่ที่หมู่บ้าน
นากะสัง
นากะสังครับผม
จะไปไหนจะไปไหน
จะไปหาปลาครับตอนนี้
ครับจ้า โอเคครับเอา
ครับอยู่ในประเทศ
โอเคครับ ครับอันแน่ดูครับกินเที่ยวนอนออนไลน์ครับกำลังอยู่กับพี่พรนะชาวบ้านบ้านนากะสังกำลังจะไปห
หาปลาครับเป็นกู้รอบดักปลาที่บ้านนากะสังครับติดตามคลิปอันแน่ทัวร์กับการหาปลาได้ที่บริเวณริมแม่น้ำโขงนะครับเดลาทัวร์มาด้วยครับงานนี้แล้วก็มีพี่พรครับเจ้าของพื้นที่ครับพาผมมาเที่ยว มาชมบรรยากาศสวยๆบนแม่น้ำโขงบ้านนากะสังครับก็ ในพยางค์นี้ครับบอกตรงๆเลยว่าผมเข้าถึงนะเข้าถึงหมู่บ้านเลยครับ ก็ติดตามมาได้เลยนะครับเต็มๆครับคลิปนี้รับรองว่าสนุกแน่นอนครับ มาดูรอบนะครับ ตอนนี้พี่พรกู้ไปแล้ว แต่ว่าผมอยากจะให้ดูวิธีการดักรอบของ คนที่บ้านนากะสังครับ อันนี้คือรอบขนาดสั้นๆแต่เป็นรอบใหญ่ ยกดูได้ป่ะพี่พร ยกให้เบิ่งหน่อยนะครับว่ามีปลาไหมโอ้โหหนักนะ โอ้โห เต็มเลย ไม่มีสักตัว โอ้ยมี
มีเจอแล้วเจอแล้ว เห็นแล้วครับ
โอ้
ไล่แล้ว
ได้แล้วนี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวซุ่ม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 
กล้องหน่อย
นี่ จับไปก่อนจับไปก่อน
ปลาตัวเล็ก
ปลาตัวน้อย นี่ครับปลาที่หาได้เขาเรียกว่าปลาอย่าง
ปลาน้องหนาม
ปลาน้องหนามนะอ๋อตัวเล็กเนาะ
ตัวเล็ก
โอเคครับยังมีให้เห็นนะโอ้นี่ในแม่น้ำโขง
ยกลงไปเลย
ยกลงไปเลยดู
นั่นแหละครับมาแล้วเบิ้งแน่
มีบอ
โอ้
บอมี
เกือบหงายท้องเลย
ครับกลับเข้าไป
โอเคครับ
เส้นเคย
ไม่มี เด้อ
นี่ครับ ดูเพียนนายกขึ้นมาแล้ว ยกรอบขึ้นมาแล้วครับ
มีแต่หอยเชอรี่เนาะขอบเบิ้งได้
มาหอยก็เอาเบิ้งนี่
หอยปกติกินไหม
โชว์กล้องนะครับ
ได้นะนี่ครับ
ถือไว้ถือไว้ช่วย
หอยเชอรี่นะ
โอ้เอาไปย่างแล้วก็มีน้ำจิ้ม
โอเคได้หอยหนึ่งตัวเก็บหอยเด้อวางต่อ ไปไปไปโอเคครับ มาดาทัวร์ดูได้บ่
มี
ครับผม
ไม่มี
มีบอซุ่มซุ่มให้ดู
บ่ได้
ได้หอยบอได้หอยบอบ่มี
ไปไปมีหินถ่วง
กลับไป
โอเคครับไปต่อ
อะไรจะลงเลยเหรอ เอาแล้วครับ จับฟังไว้ด้วย
พูดขึ้นไปอีก
พูนไปอีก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 จักหน่อย
ข้างเดียวนะ
นั่นแหละ
โอเค
โอ้โห
นี่บอ
ครับ
นี่แต่หิน
ไม่ได้ยินกัน มีหอยบอ เอ้า ทำอะไรเนี่ย จับไว้จับไว้
เลย ตายอยู่เนี่ย ตายตาย
ถ่ายแล้ว
ตาย เดี๋ยวเขานั่งหัวเราะกันกัน
นี่แหละครับดังแล้วครับ
ดังอีกแล้ว
ดังอีก
ดังอีกแล้ว
เมื่อกี้
เดี๋ยวใจเย็น
พี่อันแน่เขาล้อเล่นนะครับเมื่อกี้เนี่ย
แกล้งให้ตลกไม่มีอะไรเลย
แกล้งไม่มีอะไรหรอกครับเมื่อกี้เนี่ยเชื่อผมเถอะตัวผมอยู่ในความจริงอะเชื่อผม
แขนหน้าผาก
ถ้าไม่เชื่อดาดาทัวร์จะเชื่อใครครับเนี่ย
ปลาก็ไม่ได้ล้มกูหัวทิ่มเลย
ซุ่มให้ดูเดี๋ยวซุ่มให้ดูยกไว้ครับนี่ครับซุ่มไว้แล้วครับเอาไม่ได้ครับยังไม่เข้าเลย
โอเค เปลี่ยนไปข้างแล้ว
เมื่อกี้เขาตลก ครับแนวเขาออกแนวตลกตลกบ้างครับมีมุกครับโอ้
โอเค มุกเป็นมุกไม่มีอะไรเลยเนี่ยเปียกข้างล่างนิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่มีอะไร
ตลก
มุกมามุกนั่นแหละมายกมุกมา
แขนน้ำหัก ไป
เอานี่ก็ออกมาแล้วครับ พี่เขามีมุกมีตลกอะไรให้เล่นให้ดูด้วยครับโอ้โหสนุกแล้วครับ
เรื่องจริงเจ็บไอ้ด้า เตรียมไม้ครับวันนี้มีไม้ไผ่ อันนี้เป็นหน้าที่ผมหาปลาครับ ก็เดี๋ยวเราตรงนี้นะครับ มีปลานี้พอจะได้หน่อยปลา ที่เขาเรียกว่าปลาอะไรพี่หางลายปะ
ปลาตอง
ปลาตองโอ้ปลาตองครับ
ปลาตองไม่ปลาตองมาตวงนี่
นี่ครับดูไว้
ดูอันนี้ทัวร์โชว์เนี่ย นี่ครับ โง่ดักปลาไอ้โง่ดักปลาได้แค่ตัวเดียว ที่ผมกะว่ามันต้องได้ประมาณสัก10 กว่าตัวนะ โอเคยังดีที่ได้เห็นลูกเห็นปลาครับ
วันนี้เป็นคืนที่2ที่ผมนอนบ้านนากะสังบ้านพี่เพ่งพี่พรแล้วก็ลูกๆหลานๆนะ เดี๋ยวผมจะลงกับพี่ตุ้ยหน่อยครับไม่ได้ลงกับพี่ตุ้ยเลยพอดีโทรศัพท์ตกน้ำครับ <laughs> โทรไม่ติดนะเดี๋ยวคงได้คุยกับพี่ตุ้ยครับไม่แน่ใจว่ามีเรื่องอะไรนะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายบรรยากาศการ ซุ้มข้าว มื้อแล้งที่บ้านนากะสังอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ เมื่อกี้ให้ดาด้าทัวร์ครับมาถ่ายคลิปวิดีโอนะครับการทำ ผัดผักบุ้งไฟแดงแล้วก็อ้อพี่พรอ้ออะไรนะ อ้อหมู
เนื้อหมู
เนื้อหมูแต่ได้เรียกว่าอ้อไหมครับ อ้อครับ โอเค นี่ครับ ลูกๆหลานๆพี่พรพี่เพ่งมีลูก4 คนกันแล้วก็หลานๆนะอ่ะ ถ่ายน้องสาวนี่
กินแล้ว
กินแล้วนะอ่ะโอเคผมชิมบ้างดีกว่านะอยากจะกินข้าวเหนียวนะแต่ว่าเขากินข้าวเจ้าก็ได้กินข้าวเจ้ากันนะ โอเค ลมก่อนเด้อเดี๋ยวขอปิดคลิปก่อนเด้อเดี๋ยวค่อยทานใหม่เด้อโอเค
จะไปคุยโง่กับพี่พรกับดาด้าทัวร์ครับน้ำขึ้นนะดาด้านะ
ครับโอ้น้ำขึ้นครับ
ตอนนี้ จะ6 โมงแล้ว
จะ6 โมงแล้วครับ 6โมงแล้ว
6 โมงแล้วจะไปกู้ไอ้โง่ตอนเช้ากันนะครับว่า จะได้เปล่าแต่น้ำขึ้นไม่รู้ว่าไอ้โง่จะอยู่หรือเปล่านะก็ดักในแม่น้ำโขงครับ ตรงฝั่งด้านหน้าครับที่เป็นดงกล้วยตรงนู้นอ่ะนะแต่น้ำขึ้นนะ ดาด้า เราไปก่อนนะ
นี่ครับ ออกแล้วปลาที่ได้เช้าวันนี้ ได้หอยด้วยปลาด้วยโอ้โห
ดูดิดูดิ นี่ปลาได้ไม่เยอะนะเป็น อันนี้คือปลาตะกรับปลาพี่เขาเรียกว่าปลาหยาง ปลาตะกับมันบ่
ปลานิลบ่ตะกับบางคนปลาตะกับ
เขาเรียกปลาหยาง ตะกับนะโอเค อันนี้คือปลาสร้อย นี่ปลาขี้เหี้ยได้หลายตัวหน่อยนะก็ 4-5 ตัว ลูกปลาแค่ป่ะปลาเหี้ยนี่ลูกปลาแค่เหมือนกันนะพี่
ระวัง งางมัน
ลูกปลาแค่แล้วก็มีกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่นะ
นี่ครับ
นี่คือกุ้งแม่น้ำโขง
ถ้ามันจริงซ้ำรถได้เลยเนี่ย
ถ้าได้ตัวใหญ่กว่านี้น่าจะดีนะ โอเคครับโง่ดักปลาในแม่น้ำโขงนี้ถือว่าประสบความสำเร็จน้อยมากครับแต่ก็ยังมีปลาให้เห็นนะที่เข้าไปเป็นปลาเล็ก อยากเห็นปลาแค่ตัวใหญ่ๆหรือว่ากุ้งตัวใหญ่เข้าไปมากกว่า ปลาลิ้นหมาก็ติดนะดูดิ
ดินดินดิน
นะข้างในท้องจะเป็นอย่างนี้ โอเคเรียบร้อยครับ
แน่เหมือน
นี่คือผลงานโง่ดักปลาในแม่น้ำโขงกับอันแน่ธุรกิจออนไลน์ครับแล้วก็พี่พรครับนี่ ผู้นำทางของผมมา navigator ครับ เดี๋ยวไปเจอกันทริปหน้าครับเดี๋ยวไปดูรอบกันต่อไปนะมาครับพี่พร
ครับ
เดี๋ยวเราก็เดินทางไปต่อครับไปดูข้างหน้าว่าจะ ยังไงอีก นี่ครับเมื่อกี้นี้ก็ฝนยังปล่อยๆอยู่ตอนนี้ก็หายแล้วครับฟ้าเริ่มจะสว่างแล้วครับ เย็นวันนี้เดินทางไปกับพี่แนอนทัวร์เดินทางหาปลากันว่าจะได้ไหมได้มากได้น้อยแค่ไหนก็คงจะได้แหละครับ จะมากจะน้อยก็คงได้แหละครับพี่แนเขาเก่งเรื่องประสบการณ์เรื่องหาปลาครับ
โอ้โห
<laughs> โดนใจเลยมาครับโอ้ เมื่อก่อนเขาทำอะไรกิน ผมก็ไม่รู้หรอกครับเดินหาปลาผมนี่นะครับ เปิดอาชีพใหม่ฮะ ผมกับพี่แนก็มาถึงที่ เอาละครับ จะดูกันอีกรอบหนึ่งว่า
เจอแล้ว
เจอแล้วครับนี่เจอแล้วเจอแล้วเบิ่งแน่
เบา
เป็นได้ไอ้เรียบเลย
พอได้ดอกตรงนี้ทำผมล้มไปทีมันไอ้กับคว่ำไปที
ตอนนี้ก็มาดูก็
รอบ
มาดูรอบปลารอบเย็นครับ
ตรงนี้ดีเว้ย
ดูปลารอบเย็นเอาละได้ละได้ละได้ละครับ อีกรอบหนึ่งครับ
ต้องแก้หน้าก่อนแป๊บนึง
เชียร์กันหน่อยครับพี่แนไปจับปลาอยู่ในรอบครับ ได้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 ใจเย็นโชว์โชว์โอ้นี่ครับนี่ครับ
ปลานางงามหนึ่งตัว
นี่ครับได้หนึ่งโตแล้ว
เดี๋ยวอีกตัวอีกตัว
นี่ครับดิ้นอยู่ในเรือ
โอ้โห
โอ้ ยังเรืออีกใช่ไหม โอ้โห
ตัวนึงตัวนึง
ได้มาแล้วครับอีกตัวหนึ่งแล้วโอ้โห ยเก่งมากครับแน่
ไอ้โง่ไอ้โง่
ปลาหยัง
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนแน่
แม่นบ่หรือปลาสร้อย
นางน้ำ
ปลานางงามปลาอีหยัง
อ๋อ นึกว่าปลาตะเพียนครับ จะไปต่อกัน ต่อครับ ที่เดิมนะครับพี่อันน่จำได้ใช่ไหม
โอ้จะเล่นน้ำโชว์
ที่เดิมครับที่เดิมเวลาเดิมครับ เอาละ
ไม่มี ปลาใหญ่หมดเนี่ย
เป็นช่างกล้องครับได้แล้วตัวเป็นช่างกล้องจับไว้มาแล้วครับยกขึ้น
โอ้โห
โอ้ครับ โอเคเดี๋ยวไปต่ออีก
ลง
ที่เดิม
ลึกเกิน
ลึกเกินนะครับ
ลึกเกินใช่ไหมเอาไงพี่
เอาขึ้นฝั่ง
เอาขึ้นฝั่ง
เออ
ที่
บอกเลยจัดการให้
อ๋อพี่อะไรลงอีกแล้ว ไม่ <laughs> จะลงไปทำไมจะลงไป
ทายกู โอ้โหคนนี้ครึ่งตัวเลย เอาไงพี่
เอาไงพี่เอาก็ลงไปแล้วจะเอายังไงนะครับ พี่อะไรถามว่าเอาไงดีอ่ะจัดไปเลย โอ้ย
นั่นแหละ
ดูวิธี การดักปลาของพี่แอนไว้ครับเดี๋ยวผมก็เป็นแล้วครับ
หาปลา จะอยู่ไหมพี่
จับเรือไปด้วยเดี๋ยวผมจะไปแล้วเนี่ย
คนเดียวไม่ได้
ดูไว้นะครับวิธีทำการมาหากินของพี่อันนะครับ
ไม่อดตาย เพราะว่าไม่มีกิน
ตรง
เอานาตรงๆนะครับ
งา
นี่ตรงปะ
ข้างเด็กต้องเอาขึ้นบน
อ๋อนี่โอ้ย
โอ้โหต้องให้
ใช่
เจ้า มาผูกไว้นะพี่นะ
ผูก คนยาม
โอ้เราลอยเลยอ่ะของเราลอย
มีคนยามนะ
เบ็ดครับ
อ๋อ เบ็ด จะขึ้นยังไงครับดูท่าขึ้นเรือของเขา
มันไม่ใช่ปัญหาเลยนี่ รถจัง
โอ้เก่งครับขึ้นง่ายครับ
เบิร์ดจังพี่
ยัง
อยู่อ่ะยัง
อยู่ อ่ะเป็นไงบ้างครับพี่นะถามหน่อยครับ
มันเรื่องปกติของชีวิตชาวประมงอย่างพี่ พี่หาปลาตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
บ้านอยู่ติดคลอง
ครับผม
เกือบตาย มาระวังหนามมาไป เป็นแล้วนะมาเอาหัวมีปลาเปล่า โดดไป
ครับซุ่มไปแล้วซุ่มไปแล้วโอเคมีจะมีไหมเอ่ย
บ
ว่าไงครับ
บอ
บอ
ลองตั้งนี้ไหมพี่
มีบ่ได้
ตั้งไหนตั้งนี้หรือว่าตั้งความนี้
ตั้งเฉย
ไม่ใช่เอา
ๆ
ข้าง
นี่
สลับแล้วท่านสลับแล้ว
ใหญ่
เอาข้างในนี่ไง
เป็นข้างใหญ่ลง
โอเคข้างในลง
ข้างล่าง
อย่างนี้นะ
ครับ
โอเค
โอเคครับเป็นละเริ่มเป็นแล้วครับ
ถูกต้องถูกต้องเป็นละเป็นละเป็นละ
เป็นละ
ลูกแม่น้ำ อย่างนี้ขยับ
<laughs> ดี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 
ทำคันไม่ได้อยู่เอา
เจอแล้วครับ
โอ้โห
เป็นยังไงไอ้
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้
โอเคถอยไหม ออกหน้าจ้ะ
ไปนะไปข้างใน ไม้ไผ่เราจัดการเลย
โอ้ย เดี๋ยวนะโอ้ได้ไม่ได้
อุ้ยได้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กำลังจะออก
เร็ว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  เจอแล้วครับนี่ครับ นี่ฝีมือพี่ตานะครับนี่
พี่แค่วันพี่ดักวันเนี้ย
ครับ นี่ครับนี่ครับ เอาให้อยู่นะครับท่าน โชว์หน่อยตัวใหญ่ด้วยโอ้โห
ไปอย่างพี่
ปลาสูด
ปลาสูดปลาสูดครับปลาสูด ยกโชว์แน่
โอ้โหวันนี้ได้ตัวเกือบ20 โล โอ้โหยกแทบไม่ขึ้นเลยดาวเว้ย
ไหวบอยกไหวบอ
โอ้โหบ้า
ซุ่มครับซุ่มมาเลย
โอ้ โห
โอ
หนักมาก้ไอ้ดาวไม่ไหวไม่ไหว
เป็นไปแล้ว ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนหนักมากยกไม่ไหวยกไม่ไหว
ไปดูปลาตัวอื่นต่อ โอ้ตายแล้ว
อะไรเนี่ย
ถ่ายเนี่ย ถ่ายแล้วตายแล้วกูอาย
เนี่ย
ไอพี่
นี่
อ๋อครับ
เลยเจอแล้วให้ละอยู่ข้างๆครับ อ๋ออย่า ผมมาอย่าผมมาโอ้ย
ไม่ความ
แน่ตกใจหมดเลย
บ่ได้ดอก
โอ้ย
โอเคหมดแล้วเด้อ
เบิดละ
หมดแล้ว
เบิดแล้ว พอได้หม้อนึงก็ยังดี
โอ้ละ
ถึงเล่นถึงลำเลย โอ้ย พี่นายเขาเหนื่อยแล้วครับคนเดียวเลยเนี่ยน้าไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับเนี่ยคลิปเนี่ย
พอแล้วพอปิดกล้องเลยกลับแล้วไปลงคลิปแล้ว
รอติดตามด้วยนะครับขอฝากด้วย
ผมมาอยู่ที่ ตลาดเช้าบ้านนากะสังอีกครั้งหนึ่งครับเป็นครั้งที่2แล้วที่มาเบิ่งนะก็อยากให้ดูความเปลี่ยนแปลงไปแต่ละวันของตลาดเช้าครับจะมาดูปลาแม่น้ำโขงนะว่าที่นี่เขาปลาตัวใหญ่ขนาดไหนครับ เนี่ยปลาตัวใหญ่มากมากเลยนะ แล้วก็ปลาช่อนตัวใหญ่มากโอ้โหกระปุกหัวอย่างนี้เลย ปลาตัวใหญ่ปลาช่อนตัวใหญ่
ใช่ปลานิลปะ
กี่ดอ
คล้ายๆปลานิล
ไม่ใช่ ตัวนี้น่าจะมีถึงโลไหมดา
ถึง
ไอ้นี่น่าจะประมาณ เหยียบโลอะ
ช่อนได้
โอ้ย
ตัวโลอะโลวา2 โล
เกือบเหยียบ2 โลเลย
2 โล
2 โลนะโอ้ไม่ใช่ตัวเดียวนะหลายตัวเลย
ตัวละ เอา
อยู่ในน้ำเลือกนะเป็นๆเลย
อ๋อรู้แล้วของพี่เทนเนี่ยแต่เผาแบบนี้แหละ เผาไปแล้วมันออกไม่ได้
อันนี้เขาไปดักน้ำลึกเขาไปหว่านแห
ทำอะไรกินเนี่ย4 โล 4 โล 3 ขีด
โอ้โหใหญ่ไหม
4 โล
นี่ปลาอย่างอะเอ้ย ไอ้ปลา ฮะ ปลาคูน โอ้โหนี่ตัวใหญ่นะนี่ปลาขยง ปลาครึ่ง ปลาเพี้ยปลาคู่นี่ครับเพิ่งจะมาเห็นนี่แหละ โอ้ย มาตอนเช้านี้เห็นปลาใหญ่เยอะเลย
คืออะไรเนี่ย
เมื่อคืนฝนตก แสนเดียวแสนเดียว แสนนี่400เลยนะ
400ก็โอเคอะแพงไหม
ไม่แพงหรอก นี่ครับปลาแห้งจะใส่อย่างนี้ขายน่าไปฝากคนที่อยู่ประเทศไทยนะ แปลกดี ไม้เท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ย เท่าไหร่อย่างเงี้ย 3,000นะ10 กว่าบาทอันนี้เป็นร้านพวกขายสมุนไพรนะ อย่างนี้หมกหน่อไม้นะอ๋อ นะขอเบิ่งหน่อยเด้อ ผู้สาวอย่างนี้เห็ดอย่างครับ อ๋อเห็ดนี่ปลูกเองหรือว่าเก็บมาครับ อ๋อหมายถึงว่าปลูกเองหรือว่าซื้อมา อ๋อซื้อมานี่ผักหยัง ยิงโอเค ผักตะโมก เอาไปทำอีหยัง เอาไปเฮ็ดอีหยังกินเนี่ย ฮะ กินกับปลาอ๋อพันกับปลาอ๋อผักตะโมก
คัดที่ได้หมด
อ๋อกับปลากระซินได้เบิร์ดอ๋อ
ที่ก็ได้
อ๋อโอเค คอยบ่เคยกิน
แก้วปน
อ๋อ
แก้ว
ครับ
หมด
ครับเอาขอบใจไอ้ นี่ ดูแน่ดูคนทำดิ ดูหน้าคนทำด้วยดิดูหน้าคนทำไม่ดูหน้าคนทำดูหน้าคนทำด้วยโอ้โหไม่ดูหน้าคนทำเลย
เอา นึกว่าอาชีพหาปลาอย่างเดียว
ขายของก็เป๊ะเลยนะ ไม่อดตายอยู่กับพี่อ่ะสาวที่ไหนรู้
โอเคโอเคโอเคเข้าใจ
พี่ไทย
ถ่ายไว้ถ่ายไว้เอาไว้หัก
หันไว้หันไว้
อยากตักกันได้ประมาณเท่านี้นะแล้วก็ใส่ให้พอดีครบเอาน้ำมันใส่ไปก่อน
กันติดนะฮะกันติดแน่พอดีเป๊ะเลย อาจจะดู นี่ครับพี่อันแน่มาทอดขนมครก อยู่ในตลาด
ไม่สุกไม่สุก ตลาดนาบ้านเช้าบ้านนากะสัง
ครับผมตลาดเช้าบ้านนากะสัง
น่ากินไหมฝีมือแน่ทั้งนั้นเลยที่กินกันเนี่ย
ใครอยากมากินก็มากินที่ตลาดนากะสังนะครับเดี๋ยวพี่อันแน่เขาทำให้กิน
คู่ละ1,000 กีบใช่ไหมพี่ คู่ละ1,000 กีบบอกราคาเลยนี่ก็ผมขายคู่ละ2,000 กีบ มันยักษ์มันยักษ์
จะละ
เอาเพลงที่นอนอะไรกับแม่วัวครับเดี๋ยวทำให้กินก่อน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้าทาน
นะ
โอเคนะแค่นี้ก่อนนะ
แค่นี้แหละ